สวัสดีท่านท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับทางหลังฉาก Channel ครับผมธวัชชัยรัตนกุลครับ ก็มาพบมาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งมื้อนี้สิเป็นการเฮ็ดงานในเรื่องของการเข้าแซกโซโฟนครับในกลอนลำที่ชื่อว่าเมียหนีเพราะหนี้หลาย ศิลปินที่ สิฮ้องใน เอ่อลำกลอนนี้คือกรนครอุบล เป็นคนอุบลครับแต่ว่าก็ไปทำมาหากินอยู่ทางพุ่นล่ะกรุงเทพกรุงไทย เมืองใต้เมืองลุ่มพุ่นล่ะได้อาจารย์บุญกองพิลาสุขกับอาจารย์มงคลอุทัยกรเป็นผู้เขียนกลอนลำแล้วก็ผมเป็นผู้เฮ็ดดนตรีนะครับอีกจักหน่อยประมาณสิ้นเดือนเพิ่นก็สิขึ้นมาฮ้องสำหรับมื้อนี้ก็ เบิ่งกันในเรื่องของการเฮ็ดงานการเข้าแซกโซโฟนกันครับ หลังจากที่ demo แล้ว ตอนนี้ท่าอาจารย์ต้น อาจารย์ต้นบวรรัตน์ครับมือแซกของเรา มาฮอดแล้วคาดว่าเป็นรถอาจารย์ต้น นี่อาจารย์ต้นตัวจริง
สวัสดีครับ
เนี่ยตอนนี้อาจารย์ต้นกำลังเตรียมอาวุธได้บัดนี้ สิเข้าห้องบันทึกเสียง อาวุธของอาจารย์ต้นบ่แม่นปืนเด้อ นี่ละแซกโซโฟนยี่ห้อหยังอาจารย์
ยามาฮ่า
ยามาฮ่า
ยามาฮ่า วาย เอส สองสาม
ยามาฮ่า Y
วายเอ เอส สองสาม
วาย เอ เอส สองสาม สิ
เก่า
สิขายจักบาท
บ่ขายครับ
<laughs>
ขายบ่ได้มันเป็นชีวิตอะตอนนี้
เพิ่นก็
อาจารย์สอลูกพี่ผมว่า แซกเฮานั่นคันไผอยากได้ ตอนเฮาตายยังอั่นเอาไปไว้ข้างโลงจะไปไถ่เอาเด้อว่าซั่น
เออ
ผมก็สิเฮ็ดคือเขาว่า <laughs> แพงเราแพงหลายแล้ววะ
ดนละเด้อเด้อละ
เดี๋ยวกันอาจารย์ เอาอาจารย์ไปไปไป โอโอ สาดไปรอด
ดนละเด้อเด้อละ แต่น้องห่างน้อไกลนี้ หลายปีเฮาน้อไกลกัน น้องบ่มาน้อ หา เครียดว่าชายเป็นหนี้ เจ้าป่าไปไล่ ปล่อย น้องสาวเอ๋ย โง่บ่อายยังคอยคอยสู่วันสู่มือ คอยน้องรถ จะนานาคน งามเอ๋ยนี่น้อง ให้น้องนั้นคือเท่าคือหลังแม่นสิเป็นหยังหยังก็คอยหาทางแก้ ดูแลผู้เฒ่าต่อไป
อาจารย์ อาจารย์ตัวตัวตัวท้ายผมบ่มักตัวมันยื่นนี่นะแต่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 มันมันมันยื่นมันบ่ลงกับลำมันนะ
ถ้าน้องยืนข้างกาย เป็นเมียอายยายนี่เด้อบุญให้คิดเห็นแต่ปูนแต่ปูนคำที่ห่างกัน ให้น้องนั้นคือเก่าคือหลังแม่นสิเป็นหยังหยังก็คอยหาทางแก้ ดูแลผู้เฒ่าต่อไป
อีกจักเทื่อกันนะอาจารย์
เป็นเมียอายยายนี่เด้อบุญให้คิดเห็นแต่ปูนแต่ปูนคำที่ห่างกัน ให้น้องนั้นคือเก่าคือหลังแม่นสิเป็นหยังหยังก็คอยหาทางแก้ ดูแลผู้เฒ่าต่อไป
ผมผมบ่มักตั้งแต่แถ แถตัวยาวๆเลยนะ ตัวนี้มันยาวนะอาจารย์อื่นมักมาเบิดล่ะ
ยังยังก็คอยหาทางแก้
<laughs> เมียน เมียนหักลงน้ำหมอลำโลดนะ
เอาไหมครับอาจารย์
จักบึดอีกจักบึดจักบาท เอ้า
เป็นเมียอายยายนี่เด้อบุญให้คิดเห็นแต่ปูนแต่ปูนคำที่ห่างกัน ให้น้องนั้นคือเก่าคือหลังแม่นสิเป็นหยังหยังก็คอยหาทางแก้ ดูแลผู้เฒ่าต่อไป
เอาอาจารย์เอา
น้อง
ตัวนี้มักทั้งหน้าตัวนี้มักทั้งหลัง ครับตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เป่าแซกแล้วครับ อาจารย์ต้นบวรรัตน์ครับ อ่าเพลงที่อ่าเป่ามื้อนี้ก็เป็นเขาเอิ้นทำนองหยังอาจารย์ฮึ
ลำเดินกาฬสินธุ์
เขาเอิ้นลำลำเดินบ่
ลำเดินบ่
จักกาฬสินธุ์จักสารคามเนาะเราเป็นนักดนตรีเนาะเราบ่รู้จักทำนองเนาะ เออมาลำมาทางใดก็ใส่ไปทางนั้นโลดมาจั่งใดก็ใส่ทางนั้นน่าสิเป็นลำเดินขอนแก่นอยู่ประมาณขอนแก่นกาฬสินธุ์อยู่ประมาณนี้เนาะทำนองไป
ก็ประมาณนั้นล่ะครับ เอาลำเดินนั่นล่ะ
อืมแต่ว่าคนลำก็คนอุบลเดะล่ะ <laughs> ครับ อ่ะโอกาสหน้าก็จั่งสิได้พ้อกันกับอาจารย์ต้นอีก
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ทำให้อายเป็นฝ่ายตามมารจนางามงอนพี่กอดยังคอยน้องลมผ่านกองดังมาเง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 าก็เงาเงาหัวใจชายปวดร้าวหนาวหอนอยู่
อาจารย์ต้นกำลังสิโพสต์ได้บัดนี้
เดียว นายแห่งเขียวงานที่มันบ่เดินสวยเหลือเกินเมียนี่ ให้ตาวคื
โอ้เสือทองเบสนี่อย่างคักเลย
นสะเดอน้อง